สวัสดีครั
โอ้ตกใจสวัสดีค่ะ
บ ตบมือต้อนรับหน่อยเอ
เออสดชื่นเช้ามาก
อ Good morning ฮะ หลาย ๆ คนตื่นขึ้นมาเปิดแชร์ทีวีก็เจอเราเลยฮะแปดโมงเช้าใช่ไหม
ก็ หลังจากเคารพธงชาติ
ถูกต้อง
นิดนึงนะคะ แล้วก็พบกับพวกเราเหมือนเดิม อัปเดตเรื่องราว
เช้าวันอาทิตย์แบบนี้น้อง ๆ หลาย ๆ คนก็
สัตว์เลี้ยง
เปิดตู้เย็นเอาอาหารเช้ามานั่งดูทีวี
เออ กินข้าวก่อนใช่ไหมหรือว่าบางคนนั่งทานกับครอบครัวไปเลย แต่ว่าอย่างแรกที่ทำไม่รู้จะไปไหนวันนี้เปิดรายการของเราดูก่อนดีที่สุดสัตว์เลี้ยงเผื่อว่าดูแล้วจะนึกถึงน้องหมาน้องแมวอยากจะพาเขาไปพักผ่อนที่ไหนด้วยก็ได้
ใช่ อืม เมื่อเราทานอาหารเช้าแล้วก็อย่าลืมให้ <laughs> น้องหมาน้องแมวที่บ้านด้วย
เออใช่ไหมเดี๋ยวไม่ใช่ลืมนะเดี๋ยวเขามารอเราอยู่เขาก็มานั่งดูทีวีข้างๆเราแบบนี้ค่ะแต่ว่าช่วงแรกเหมาะเหมาะสมที่สุดแล้วแล้วเราเป็นรายการสัตว์ด้วยเราก็เลยมาอัปเดตเรื่องราวข่าวจากทั่วทุกมุมโลกแต่ว่าเป็นข่าวของเรื่องราวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลย
เออลืม ใช่ ใช่แล้วครับ มาเลยฮะข่าวแรกฮะ จะเป็นยังไงกันนะฮะ ถ้าเราได้เจอสุนัขที่พลัดพรากหายไปถึง
<laughs>
สิบปี
เออเออก็ก็หายไป
เราเคยเห็นแต่คนนะรายการอะไรนะฝันที่เป็นจริงหรือแบบ
<laughs> ตามหากัน
เออคืนนี้ที่รอคอยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบตามหาพ่อแม่
วันนี้เอออะไรแบบนั้น ก็ซึ้งกันไป
เออที่หายกันไปอย่างเงี้ยพอเจอเรายังซึ้งนี่สุนัขไม่เจอเจ้าของมาสิบปีแล้วแบบมาเจอเจ้าของอะ
แล้วลุ้นนะ สิบปี แล้วจำกันได้เหรอแล้วอ้วนไหมอ่ะ
มันต้องมี เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะอ่าวันนี้เขาบอกว่าพาดหัวข่าวครับสุดปลื้มเจ้าของดีใจพบสุนัขแสนรักครับหลังจากหย่าที่หลังจากหย่ากับภรรยามานานถึงสิบปีก็คือว่าพอหย่ากับภรรยาเนี่ยภรรยาก็เอาสุนัขไปเลี้ยง
แก่ไหมอ่ะเออ อืม โอ้ โห อ๋อเหมือนเหมือนแย่งลูกกันไปเลี้ยงประมาณนั้นอ่ะ
แล้วได้กลับมาเจอกันนะ สำหรับเนื้อข่าวเขาเขาบอกว่าเจมี่คาร์เพนเทียฮะซึ่งเป็นชายชาวอังกฤษครับดีใจแบบสุดๆเลยครับที่ได้เจอกับเจ้าจินเจอร์ฮะสุนัขแสนรักพันธุ์บรัสเซลฮาวด์ครับวัยสิบสามปีอีกครั้งหลังจากที่เขาเนี่ยได้หย่าร้างกับภรรยาไปถึงสิบปีนะฮะซึ่งเจมี่เนี่ยไม่ได้พบเจ้าเจนเจอร์มาถึงเวลาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับหลังจากที่หย่ากับภรรยาไปปี สองพันสาม ซึ่งตอนแรกเนี่ยอดีตภรรยาก็นำไปเลี้ยงเป็นอย่างดีหลังๆเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อ
เขาก็ไปฝากกับศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็อุปการะไปได้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็มีสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งเนี่ยเอามาเอาไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ โอ้โหทำหนังได้นะ
เอาไปเลี้ยงทีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบปีนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เลี้ยงไม่ไหวอีกก็เลยกลับมาฝากอีก
ค่ะ อืม
อ่านะฮะ
โยนไปโยนมา
ใช่ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าช่วงเวลานั้นเองทำให้เจมี่เนี่ยที่กำลังตามหาคือเขาก็ตลอดเวลาเขาก็ตามหาข้อมูลเหมือนกันืนะตามหาสุนัขมาตลอดเวลานะครับ
อ ม ค่ะ
ก็ได้ไปเจอ วิ่งหนึ่งเว็บไซต์ แล้วตอนนั้นเขาก็บวกกับเขาเหงาพอดี เขาก็อยากจะเลี้ยงสุนัข ก็เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อจะเออหาสุนัขจากศูนย์พักพิงเนี่ยมาเลี้ยงที่บ้าน
อืม
สรุปก็ไปเจอเจ้าจินเจอร์
อืม
เออ
นี่แบบลุ้นมากเลยนะตาม
ใช่อยู่บนเว็บไซต์นะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมจำมันได้ครับ มันมีอุ้งเท้าที่ใหญ่มากๆ และเมื่อ
<laughs> รายละเอียด
ได้เจอมันเนี่ยผมรู้ทันทีว่าเป็นจินเจอร์ เพราะว่าจินเจอร์เนี่ยจำเสียงมันได้แล้วก็เข้ามาเลียหน้าแบบทักทายแบบดีใจจริง
โอ้
ๆ ที่ได้เจอนะฮะเขาบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะดูแลมันเอง แล้วก็จะไม่ปล่อยให้มันไปไหนอีก แล้วก็จะทำให้มันเนี่ยก็คือเจ้าจินโจ้เนี่ยมีความสุขไปตลอดชีวิต
โอ้ยจริงๆบอกว่าเนื้อเรื่องอันนี้เอาไปทำหนังทำซีรีส์ได้เหมือนซีรีส์เกาหลีอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่ธรรมดายอมรับแล้วว่าหมาเป็น
เป็นพล็อตเรื่องได้เลยนะเออ อย่าว่าแต่คนนะที่แบบต้องตามหานี่เขาเจอกันก็ดีใจ
แล้วไม่ได้แบบพลัดพรากหลายต่อด้วยนะผูกพันนะคะผูกพันจริงๆแล้วก็จำรายละเอียดของเราได้คิดดูผ่านไปเป็นสิบปีถ้าเกิด
ผูกพันไงผูกพันไง อืม ใช่ อืม
ถ้าเราแก่เราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเขายังจำเราได้เลยคิดดูคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเขาดีๆหน่อยอ่ะ
นะ ครับอีกหนึ่งข่าวนะฮะที่จะมาบอกเขาบอกว่าเป็นหนึ่งข่าวของน้องหมาใช่ไหม
ใช่แล้ว อันนี้ไปข่าวน้องหมาเมื่อกี้ซึ้งกันแบบตามหากัน
ต่างประเทศเหมือนกันป่ะ
พัดผ้านี่ก็ต่างประเทศเหมือนกันอันนี้มาซึ้งแบบว่าเป็นการช่วยชีวิตเลยเป็นฮีโร่เลยนะคะเพราะว่าเป็นข่าวเจ้าของซึ้งสุนัขซื่อสัตย์ช่วยชีวิตปลุกหนีบ้านไฟไหม้โอ้โหอันนี้มาแบบไฟไหม้เลยนะก็คือสุนัขตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าเจ้าเบบี้เป็นพันธุ์พิทบูเทอเรียหุยพันธุ์นี้อีกแล้ว
อ่า อ่า ยังไงล่ะ อืม อ่า
พันธุ์นี้บอกว่ารักเจ้าของยอัมตายนะคะก็อายุสิบปีตัวนี้เป็นน้องหมาแสนซื่อสัตย์
น่าร กอืม ครับ
ที่ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดน้องหมาฮีโร่ตอนนี้เพราะว่าหลังจากที่มันนะคะได้ช่วยชีวิตเจ้าของไว้โดยวิธีการเห่าเรียกเจ้าของให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็หนีออกมาจากบ้านที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ซะค่ะอยู่ที่รัฐโคลาโฮมานะคะประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะออกมาได้อย่างปลอดภัยย้ำว่าปลอดภัยนะคะวิธีก็คือ
อืม อ๋อ ครับ
เจ้าเบบี้เนี่ยเห่าเรียกก็คือสองคนนี้เป็นเจ้าของนะคะเป็นพี่น้องกันแล้วก็ถูกเห่าเรียกโดยเจ้าเบบี้เนี่ยเห่าออกมาแล้วก็ที่สำคัญเอ่อให้ตื่นขึ้นมาจากเตียงแล้วก็ถูกไฟไหม้ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเพราะว่ายังช่วยชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกก็คือ
ยังไง ครับ อ๋อเหรอ
ยังมีน้องหมาอีกห้าตัวนะคะที่อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเพราะฉะนั้นเจ้าเบบี้เนี่ยก็ยังพยายามค่ะที่จะหาทางช่วยสุนัขอีกห้าตัวเนี่ยให้มีชีวิตรอดออกมาให้ได้แต่ทีนี้ว่าเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งในห้าในนั้นนะคะเขาก็ต้องตกใจไงคนเราไฟไหม้ยังตกใจเลยใช่แล้วนะคะน้องหมาหนึ่งตัวก็ตกใจกับเหตุการณ์ค่ะแล้วเขาก็ยิ่งตกใจยิ่งมุดหนีเข้าไปใต้เตียงแล้วเจ้าเบบี้ทำยังไงล่ะเจ้าอ่ะนี่เจ้าเบบี้ก็ไม่ละความพยายามนะคะแล้วก็งับคอ
โอ้ใจดีเนาะ ครับ ทำไมล่ะ ใช่ใช่ใช่ รอดไหม อ่า
คือเห่าเรียกก็แล้วเออเรียกอะไรก็แล้วไม่ได้ก็งับคอเจ้าตัวนี้แหละค่ะเจ้าสุนัขขี้กลัวตัวนี้นะคะให้ลากออกมาจากเตียงแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด
ลากออกมา เออ ก็รอดหมดอืมเป็นสุนัขที่ฉลาดมากครับ
ถูกต้องค่ะว่า เรื่องราวน่ากลัวมากเพราะว่า เบบี้นะคะปลุกเจ้าของให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่ปลุกก็คิดดูแล้วกันว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงเออ
ราตรีสวัสดิ์
แล้วเบบี้ก็คงจะไม่ยอมหนีออกมาหรอกแต่ตัวเดียวนะคะหลังจากนั้นทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะเบบี้ก็ได้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็เพราะว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทุกอย่างอาการดีหมดแล้วทุกคนหายดีหมดแล้วนะคะปลอดภัยดีแล้วก็ถึงแม้ว่าบ้านที่อยู่เนี่ยจะมีอายุ
อืม
สิบเจ็ด
ครับ
ปีแล้วแต่ว่าสองพี่น้องนะคะก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วถึงบ้านจะถูกทำลายไปแล้วแต่ว่าได้เจ้าเบบี้มาไง
นะเห็นไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมที่โอ้โหสุนัขนี่
นะคะ ฮีโร่ไหม
ฉลาดจริงๆนะเออ
เออนี่ก็
คือไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของวีรกรรมของสุนัขช่วยอีกหลายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟไหม้น้ำท่วมหรือแบบ
อืมไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ข่าวแรก อืม
โจรขโมยหลายอย่างเลยอ่ะ
ทุกอย่างแล้วยิ่งข่าวตึก World Trade หรืออะไรระดับโลกแบบเนี้ยก็มีสึนามิอะไรมีหมดมีน้องหมาเข้าไปเกี่ยวหมด
ใช่ เนาะแล้วก็นอกจากนั้นยังไปช่วยในเกี่ยวกับการตามล่าพวกอาชญากรรมยาเสพติดอะไรเงี้ยก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเนี่ย
อืม ถึงขนาด ไปเสี่ยงไปรบไปกู้ระเบิดก็มีทุกอย่างคนทำได้ก็ทำได้
ใช่อืม ฝึกดีๆฮะเขาบอกว่าสุนัขสุนัขเนี่ยมีบางส่วนที่สมองเนี่ยการจัดระบบความคิดเนี่ยคล้ายๆกับมนุษย์ถ้าเราได้ฝึกเขาดีๆเนี่ยเขาก็จะสามารถเอามาเอื้ออำนวยความสะดวกเราในได้หลายๆด้านนะ
อืม และที่สำคัญเขาก็ไม่เคยทำร้ายเราลับหลัง
ใช
คือว่ายังไงรักเรายังไงก็ยังรักอย่างนั้นอย่างของซันเดย์ข่าวแรกหายไปเป็นสิบปี
่ อืม เขายังจำได้อยู่เลยเห็นไหมล่ะ
จะทำไม่รู้จักจะทำเนียนๆก็ได้แต่ก็ยังแบบโอ้ดีใจเข้ามาหาเออ้เจอกัน
อืม ยังจำได ถูกต้องนะฮะ
อันนี้ก็ช่วยเจ้าของทั้งที่ตัวเองวิ่งออกมาก็ได้หรือจะช่วยแค่เจ้าของก็ได้ไม่ต้องช่วยน้องหมาอีกห้าตัว
อืม อ่า
ก็นี่ก็ช่วยออกมาหมดเลยเป็นข่าวแล้วก็ได้เป็นฮีโร่ของโลก
นะ ฟังข่าวแล้วก็หันกลับไปดูสุนัขที่บ้าน <laughs> เอ๊ะมันสามารถช่วยอะไรได้ไหมนอกจากกินนะเออ
ใช่แล้วหรือว่าเราไปดุเขามากไปหรือเปล่าเราเลี้ยงเขาผิดวิธีไปโหดร้ายกับเขามากไปหรือเปล่านะคะอย่าลืมม่องว่าถึงวันนี้เราไม่มีใครรักเรานะแต่เชื่อว่า
เออ ใช ก็มีสุนัขเนี่ยแหละ
น้องหมาข้างๆเราเนี่ยแหละเขารักเราแน่นอน
ใช่เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงผิดวิธีเนี่ยหรือว่าไปกดดันเขาเนี่ยมันก็จะบดบังศักยภาพบางอย่างที่เขาสามารถทำได้นะ
ใช่แล้วอ่ะอย่างพิทบูในข่าวเห็นไหมว่าพิทบูไม่ได้โหดร้ายไม่ได้น่ากลัวถ้าเลี้ยงอย่างถูกวิธีเป็นฮีโร่แบบนี้ด้วยนะคะ
เออ ใช่ อืม แล้วแต่เราเลี้ยงเนาะ เอาใจใส่หน่อยละกันเขาก็จะแบบดีขึ้นมากับเรา
อืมแต่พูดถึงสองข่าวเมื่อกี้นี่
นะฮะ
สอดคล้องโยงกับเรื่องของเราวันนี้เลย
ใช่เพราะว่าวันนี้เราก็จะเป็น ราศีต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแต่จะเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาบอกกัน
ใช่ แต่ว่าสองข่าวเมื่อกี้ดวงสมพงษ์จริงนะ
ใช่จริง
ไปชมโฆษณาก่อนค่ะ
ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับพฤติกรรมน้องหมา หมาหอนเพราะเห็นผี ความจริงคือน้องหมาหูไวกว่าคนถึงสี่เท่านะคะ เมื่อได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงๆ ที่รบกวนระบบประสาท จึงส่งเสียงโหยหวนออกมา และบางพันธุ์ยังชอบสื่อสารด้วยการหอน เช่น ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ